สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะจ๊ะ ดวงรายเดือนมกราคม 2567 สวัสดีปีใหม่ ข่าวดีต้อนรับปีใหม่นะจ๊ะ จะบอกว่า <laughs> หลายๆเรื่องดี ยกเว้นเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นเมถุนจ๋าทำใจกับเรื่องของความรักไว้นิดนึง ถ้ามันไม่ใช่สุดท้ายจบ มันไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งเสียน้ำตานะจ๊ะ คนมีคู่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก สามดาบทะเลาะกันบ่อย มีปัญหากันบ่อย อาจารย์จะพูดตรงๆนะ ความรักอะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขาดความรับผิดชอบอะอีกฝ่ายหนึ่งเป็นทุกข์แน่นอน เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบของคนสองคนจะทำให้ความรักอยู่ได้ แต่ถ้าคนหนึ่งยังกินยังเที่ยวยังเข้าสังคมยังแฮปปี้ลันลายังเป็นโสดสนุกสนุกเนี่ย อีกคนหนึ่งเป็นทุกข์แน่นอน บางคนมีรักซ้อน บางคนมีมือที่สาม อย่าเพิ่งรีบท้อง อย่าเพิ่งรีบท้อง เพราะถ้ายังไม่มั่นใจสุดท้ายมันจะลำบากใจในภายหลัง คนโสดมันมีไพ่เด็กถือถ้วยนะ ไพ่รักสนุกนะ ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ย รักสนุกได้ แต่ต้องป้องกันนะจ๊ะ คุณผู้ชายระวังทำผู้หญิงท้อง มันเป็นไพ่เซอร์ไพรส์อะคุณผู้หญิงระวังท้องก่อนแต่งนะ ดวงค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการเงิน เพราะว่าไพ่แบบนี้ดวงดี อยู่ดี กินดี มีความสุข ได้แต่งตัวสวยๆ ได้กิน ได้เที่ยว ได้ใช้ชีวิตในแบบของเรา ดังนั้นถ้ารักยังไม่ตอบโจทย์เอาไว้ก่อนนะ คนราศีเมถุน ใครอยากจะเปลี่ยนวอลเปเปอร์มือถือนะ เปลี่ยนดวงกำหนดดวงด้วยตัวของคุณเอง อาจารย์มีให้บริการนะ เริ่มต้น 239 บาทนะ มีให้เลือก 3 แบบนะ อยากได้สีไหน อยากเสริมดวงเรื่องอะไร จัดให้ได้หมด อาจารย์แถมฟรีเลขมงคลนะ แล้วทุกชิ้นงานเราใส่ชื่อของคุณไปในผลงานได้ทั้งหมด ไม่เชื่อก็ลองดูได้ มือถือเนี่ยอยู่กับเราตลอดเวลา เสริมดวงได้ แก้ดวงได้ ลองดูก็ได้นะจ๊ะ สนใจทักแชทมาเด้อ การงานระวังแค่เรื่องของความขัดแย้ง หรือบางครั้งถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ถ้าคนราศีเมถุนเป็นคนรักอิสระเสรี บางคนอาจจะเลือกที่จะไปตายเอาดาบหน้า หางานใหม่หรือชอบอะไรที่รู้สึกว่า เป็นตัวเอง ทำธุรกิจเล็กๆ เปิดร้านทำผม เปิดร้านทำเล็บ เปิดร้านสักคิ้ว ไพ่ความสวยความงามโดดเด่นนะ 2567 เนี่ยเป็นปีแห่งความสวยความงาม เพราะฉะนั้นใครจะทำสวยทำได้เลย ใครจะทำธุรกิจเสริมสวย ความสวยความงามครบวงจร อัญมณีเครื่องประดับก็ทำได้ กระโปรงกระเป๋าแบรนด์เนมก็ถือว่าดีนะ มีคน support ช่วยเหลือเพศหญิง หลักๆนะเพศหญิงสนับสนุนดี ถ้ามีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงหรือได้ร่วมงานกับเพศหญิงช่วงนี้จะส่งเสริมกันดีเป็นพิเศษ การเงิน กินเที่ยว สำราญ แต่อย่าลืมด้วยนะคะ เก็บเงินด้วยนะ เพราะว่าไพ่เด็กถือถ้วยอะสำราญบานใจ ใช้เงินซื้อความสุข แต่อาจารย์ก็ต้องเตือนแหละ อย่าสำราญมากจนเกินไป เก็บเงินด้วยกันแล้วกัน สำหรับใครที่รอแบ่งสรรปันส่วน เงินทองผลประโยชน์ มรดกทรัพย์สินต่างๆ เคลียร์กันให้ลงตัวนะ เคลียร์กันให้ลงตัวเพราะว่าไพ่แบบเนี้ย อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งกันในเรื่องผลประโยชน์ดูดีๆ โชคลาภโดดเด่นนะ เลขเด่นเลขมงคลคือเลข3 เผลอๆเบิ้ล 3 3 นะ โรคอ้วน ระวังน้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้น เบาหวานความดันหัวใจ โดยเฉพาะหัวใจและทรวงอก จุกเสียดแน่นหน้าอก หายใจลำบาก ลองไปตรวจไปเช็คดูก็แล้วกัน ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวงนะ แล้วก็ช่วงนี้สำหรับการเงินใครที่ยังย่ำแย่อยู่ อาจารย์แนะนำนะ ลองบูชานาคบาท สัญลักษณ์งูกินหาง มีกิน มีใช้ไม่ติดขัด เสริมการเงินกับเสริมเรื่องของความรัก ให้รักใคร่ให้กลมเกลียว ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ ปล่อยปลาเสริมดวงนะ ส่วนใครที่อยากจะบูชาวัตถุมงคล ทักแชทมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ 239 บาท รวมส่ง แต่ของอาจารย์เนี่ยไม่มีเก็บปลายทางนะจ๊ะ ยังไงทักมาก็แล้วกัน ดูดวงส่วนตัวได้ เริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาทค่ะ